สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้าสวนมาดูต้นผักหวานนะคะ เป็นต้นผักหวานที่เราปลูกด้วยการเอา เม็ดมา ฝังลงในดิน เราไม่ได้เพาะนะคะ นี่เราเอาเม็ดมาฝัง แล้วมันก็งอกขึ้นมาเองได้เลยค่ะ อันนี้ต้นนี้เริ่มโตแล้วนะคะ จะฝังไว้ใกล้ๆกับ รากของต้นสักค่ะ มาดู ต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้จะค่อนข้างโต กว่าต้นอื่นๆ แต่ว่าที่มัน ไม่โตขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะว่า เวลาตัดหญ้าแล้วตัดไปโดนมันค่ะ มันก็เลย เหลือต้นแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ ปลูกไว้ ตรงโคนต้นสักค่ะ ก็คือเอาเม็ดผักหวานมาฝังลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาเองค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะ ตายยากด้วยค่ะผักหวาน